We could actually go to larger size. Watch by the way, watch how cool this is. All I'm gonna do is go up down on my arrows, and I can increase my size or decrease my size. I could literally go to a full lot size if I wanted to on this uh, um, on this account. And just get absolutely crazy. Let's see if I hit the sell button. Right now, watch this, watch this. I'm hitting the sell button, it's going to guess me a little a little bit. Um, but if I get a little bit of continuity. obviously i'm just just sh showing you a demo it's not a it's not a trade that um it's not a bad trade i'm actually you know it's it's a reasonable trade but um it's way way too over leveraged i just wanted to kind of show you the speed with which you could you could uh i have to wait out this trade อีควิตีสองหมื่นเหรียญนะครับตอนนี้ท่านติดลบอยู่ครับติดลบอยู่ประมาณเจ็ร้อยนะครับอาจารใส่เข้ามาเพิ่มมีครับเซลลหลักการของท่านนะครับว่าเรียนรู้ s c a l p i n g ในแบบของอาจารย์บริส ผมอยู่ในคอมมูนิตี้นี้ครับ BK อมมูนิตี้ครับอาจารย์แคทเทอรีนกับอาจารย์บาริสนะครับอาจารย์บาริสนี่ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ้กับสถาบันของ X Cap นะครับเรียบร้อยแล้วเก็บแล้วครับตะกี้นี้เวลาเจอกลิกา12นาทีของเช้าวัน อังคารที่2กุมภาพันธ์2569ครับเป็นไลฟ์เทปไปพร้อมกับท่านได้เลยนะครับแต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือว่ามันผ่านตรงนี้เนี่ยท่านติดลบก็จริงนะครับจังหวะมันลงมาแล้วท่านยิงซ้ำเข้าไปเนี่ยาบางทีมันเติมไม้เข้าไป <because S 2> ก็จบเกมได้เลยนี่ครับ which has a whole bunch of other so, stuff. So, like, it's, great it's great because you can do hotkeys, enter in, enter out, buy, sell, X on close uh, but it has a whole bunch of other stuff. you can actually have a kill switch so that you can set yourself up and say, i only want to lose x amount of dollars and it will stop trading. Uh, it has a, um, a way if you want to go in the back, in the back to do. Um, นีครับสำหรับคนที่เก่งคอมพิวเตอร์ก็จะได้เปรียบนะครับส่วนผมเป่าแค่นเก่งดีพินเก่งอยู่ครับแต่ใช้คอมพิวเตอร์ไม่ค่อยเก่งก็คือข้อด้อยของผมครับมันก็เลยกลายเป็นแฮนดิคลับ t ือที่สเป็นงานศิลปกรรมหัตถกรรม ที่ผมถ่ายทำไว้เนี่ยก็อยากให้ลูกหลานหรือคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้นะครับอย่างน้อยก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับที่จะเข้าไปสู่ในกลุ่มของชุมชนต่างๆโดยเฉพาะชุมชนที่วอร์สตรีทนิวยอร์กนะครับก็มีชุมชนนี้แหละครับอาจารย์แคทเธอรีนก็มีชื่อเสียงมากนะครับเป็นผู้หญิงเก่งหน่งหนึ่งในห้าของโลกนะครับ ท่านก็เป็นชาวเวียดนามอเมริกันครับอยู่นิวยอร์กเรียนจบที่นิวยอร์กแล้วก็ทำงานอยู่ที่นิวยอร์กครับที่วอล l s สตรีทเลยครับกับสถาบันระดับโลกก็คือจีพีมอร์แกนนะครับท่านก็มาเปิดธุรกิจเฮดฟันของท่านเองนะครับตั้งสถาบันของท่านเองชื่อว่า BK เอร์คอมมูนิตีครับก็จบกันเพียงแค่น,นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้